อีกสองวันก็จะสอบ H S K สองแล้ว รู้สึกตื่นเต้นอะตื่นเต้นแบบ ถึงรู้อยู่นะว่าตัวเองอะ คือมันแบบมันทำได้เว้ยแบบตอนที่ทำข้อสอบอะไรเงี้ยที่เราซื้อมาให้ทำมันก็ทำได้ แต่ว่าสิ่งที่กลัวที่สุดตอนที่เข้าไปในห้องสอบก็คือกลัวแบบไม่มีสติกลัวคิดอะไรไม่ออกแอบกลัวนิดๆกลัวแบบกลัวไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน สู้และกัน สู้
你准备好了没有？
我准备好了。
แม่ปากเขาจะเดินมันจากมาจริง แล้วเรียนแล้วเย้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 ต่อไปเราจะไปเราจะไปที่ไหน เราจะไปร้องคาราโอเกะก่อนที่จะสอบนะคะ เพราะว่าเครียดเบาๆใช่ปะ
ไม่เบาค่ะ
หนักค่ะอีนี่ตอนเช้าแบบ ตอนเช้าก็คือนั่งนิ่งเวอร์ ตอนนี้ปกติแล้ว
เอ่อคาดหวังคะแนนที่เท่าไหร่คะ
พูดได้เหรอพี่จี
พูดมาเลยค่ะหนู
หนูอยากได้ติดแม่ ฉันเป็นเพื่อนเล่น อย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหมถ้าฉันเล่นเกินเส้น นี่นะคะคือคู่หูดูโอ
และคือฟันไป
A few moments later.
เตรียมชุดว่ายน้ำค่ะ ก็คือต้องเดินกลับอย่างนี้เดินลุยน้ำไม่ไหวต้องเดินกลับโรงเรียนฝนตกอีกจะได้กลับบ้านกี่โมง คือแบบฝนตกแล้วน้ำท่วมเยอะมากแต่ตอนนี้อยู่โรงเรียนแล้วหมดแล้ว อะไรนี่มันอะไรกันนะ
ก็ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มไปแล้ว <laughs> หนึ่งทุ่มยี่สิบเอ็ดแล้ว ตอนนี้ก็เพิ่งมาถึงบ้านแล้วก็ เดี๋ยวทำข้อสอบอีกชุดหนึ่งแล้วก็ส่งให้เราซื้อตรวจอืมวันนี้ก็คือเจออะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด แล้วก็น้ำท่วมด้วย งงงวยมาก
แต่งตัวเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณแปดโมงเช้าแล้วเรามีสอบตอนเก้าโมงเดี๋ยวเราจะมาตรวจ เอ ที เค ก่อน
A few moments later.
大家考试完了คือแบบมันก็ทำได้แต่ก็ไม่อยากจะชัวร์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไง นี่ไอ้แผ่นอะไรสอบอะเออนั่นแหละ คือไปเข้าห้องสอบก็คือแบบมันยับยุยี่มากเพราะว่าตอนทำใช่ปะมันแบบไม่รู้มันไปทำยังไงกับไอเนี่ย คือมันอยู่ตรงโต๊ะแล้วคราวเนี้ยเหมือนเอาไปกดทับกับมุมโต๊ะแล้วมันก็เบี้ยวไปหมดเลยแบบ แต่ก็ไม่ได้เครียดนะเว้ยแต่ ไม่รู้มือมันไปเองก็เลยแบบยับยุยี่ไปหมดเลย แต่ก็ไม่เป็นไร รู้สึกว่าก็สอบได้อยู่ แต่มันก็มีข้อที่แบบตังหงิดตังหงิดใจนิดนึง เดี๋ยวจะลองกลับไปเช็คดูอีกทีว่ามันจะถูกหรือยังไง กลับบ้านแล้ว
พอถึงบ้านนะคะ เราก็คือนอนตุยเย่ไปเลย แล้วก็เพิ่งตื่น แล้วก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว ตอนที่ถึงสนามสอบนะคะ คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นแบบเร็วมาก คือแบบไม่รู้ทางแล้วก็ไปถามยามว่าตึกนี้อยู่ไหนคะอะไรเงี้ย พอถึงตึกปุ๊บเราซื้อก็คือเรียกเลยว่าแบบใครสอบ H S K สองขึ้นตึกไปเลยนะคะอะไรเงี้ย แล้วเราก็ไม่มีเวลาถ่ายอะไรให้ทุกคนดูเลย เดี๋ยวไว้ว่างๆนะคะ คลิปหน้าเราจะมาแชร์ประสบการณ์ต่างๆในการสอบ H S K สอง แล้วก็เปิดคะแนนให้ทุกคนดูนะคะว่าเราได้เท่าไหร่ ถ้าคะแนนดีเราจะมาแชร์ทริคด้วยว่าทำยังไงถึงได้คะแนนดีนะคะ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย